ที่ทางจังหวัดนนทบุรีนะคะ ทางด้านของสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ ได้ตรวจ COVID สิบเก้า นะคะในของแรงงานต่างด้าวค่ะ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนค่ะ ลงพื้นที่ปิดล้อมคัดกรองตรวจหาเชื้อในพื้นที่แหล่งสุ่มเสี่ยง การแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า นะคะ ในพื้นที่ตลาดนกฮูก ซึ่งก็ไปตรวจกันที่สำนักงานตลาดนกฮูกนะคะ ที่ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่ของตลาดประกาศเสียงตามสายให้ลูกจ้างในร้านขายของที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ ให้เข้ามาตรวจหาเชื้อ COVID สิบเก้า โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี คอยอำนวยความสะดวกและให้บริการค่ะ ทางด้านของนายเจริญชัยเปรมจันวงศ์นะคะ สาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีเปิดเผยว่าทางกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ ก็มาตั้งโต๊ะตรวจแรงงานต่างด้าวนะคะ แล้วก็ประชาชนคนไทยที่คิดว่าเดินทางไปในจุดสุ่มเสี่ยง เพื่อหาเชื้อ COVID สิบเก้า ค่ะขณะที่ทางนางสาวกุลธิดาสตานนท์ผู้จัดการตลาดนกฮูกนะคะ กล่าวว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีพร้อมกับฝ่ายปกครองอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ ได้มาตั้งโต๊ะตรวจหาเชื้อ COVID สิบเก้า นะคะ จากแรงงานต่างด้าวที่เป็นลูกจ้างของแม่ค้าในตลาดนกฮูก และประชาชนคนไทยที่คิดว่าจะเดินทางไปในจุดสุ่มเสี่ยงค่ะ ซึ่งทางตลาดก็พร้อมทั้งแรงงานต่างด้าวต่างๆนะคะ ก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีค่ะ